ยวเนาะ อ้อยอยู่หนึ่งคน เพิ่นว่าจอบๆเด้นี่เชอรี่เพิ่นว่าเพิ่นจอบ <laughs> เป็นแปดนะ ขอบคุณค่ะแปดแปดกับเจ็ดวิ่งเข้าวิ่งออก เอาเอาโซ่ของเตาแก๊สแล้วบัดนี้ ทำมา ห้านาทีจ้า ห้านาทีก็จะลงแล้วจะเป็นนึ่งข้าวแล้วเป็นหมู่เขาสินอนแล้วเจ้าของนึ่งข้าว เอาแล้วบ่ได้นอนจากงีบคุณเหมียวเมื่อยข้าวก็กินเธอเดียวมื้อนี้ กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง มื้ออื่นบ่มีอีบ่เวะนี่ มื้ออื่นบ่มีอีบ่เวะหลายๆคือมื้อนี้ จะเอามันหูหมุนอีเบิ่ง โพดซะ ไปตากแดดจนว่าหน้าดำเบิด กินอิ่มแล้วค่ะว่าซั่นทักทายทุกบ้านจ้า จอดจอดโอ้นี่ครบแล้ววันนี้พระอาจารย์จะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ คุณเหนือก็กราบนมัสการพระอาจารย์แม่นเยอะนี่มีคนจอบ <laughs> เพิ่นบ่ลงมาเพิ่นจอบ ก็บ่ว่าสิลงเพิ่นก็บ่โดดเนาะ <laughs> เพิ่นมาจอบเบิ่ง เห็นมดเห็นแมงอยู่บ่เนาะมื้อนี้คือบ่มีผู้ว่าแนวใดเนาะ <laughs> สงสัยบ่เห็นมื้อนี้ แต่ว่าเครื่อง เอฟ ซี เห็นอยู่ สาม สามหรือสี่เธอนี่ล่ะ สี่ครั้งเนาะเห็นอยู่เครื่อง เอฟ ซี นี่ จ้าคุณเหมียวคุณย่าว่าซั่น กราบกราบค่ะพระอาจารย์ ทักทายทักทายว่าซั่น เอาคำลาเอาคำลาก็ให้กดกอดมา สามนาที ฮ้อนแดดมื้อแดดพ่อยแดดเด้อมื้อนี้หั่น คันล้มลงนี่หั่นหลับแท้ๆ ก็บ่ได้หลับแล้วนี่สิไปเฮ็ดกับข้าวต่อ มื้อแลงพู้นล่ะล้มลงก็สิไปเปิดแสให้ไผล่ะมื้อแลงจอดให้ผู้ใดล่ะ เก็บชั่วโมงก็จอดให้กันนี่แหละ ข้อยเอาบ้านหลักไปอย่าไปใช้ประแจข้อยเด้อข้อยไปจอดให้กะข้อยคอมเมนต์บ่ได้อีหลีแม่นความเขาอยู่พ่อเขาจั่งบ่อยากให้ใช้บางคนก็ได้ มันเป็นอีหลีเนาะมาพ้อกับเจ้าของก็เลยรู้บัดนี้เฉพาะจั่งไปคอมเมนต์บ่ได้แหล้ว เป็นอิหยังหลังบ้านเพิ่นบ่ได้ใช้ให้เพิ่นล้างอยู่ก็เม้นบ่ได้มันเกี่ยวกันอยู่บ่ยังว่าข้องใจอยู่นี่บ้านคุณไทยเกษตรน่ะไปหลายเทื่อละเม้นบ่ได้จักอัน เม้นได้แต่อันคลิปยาวคลิปสั้นบ่ได้เลย เป็นแต่โดนล่ะ ก็เลยมีแต่ไปกดไลค์ให้ซื่อๆเมื่อเช้าในบ้านป้าอ่อนก็เม้นบ่ได้มืดแล้วมืดแล้วจะลงแล้วเด้อเหลือหนึ่งนาทีค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์พู้นน่ะน้องเอฟมาแต่ไสคือกราบนำหลังหมู่บัดนี้ ไปนึ่งข้าวบ่หรือไปดังไฟจ้าโบกมือเลยเด้อจ้าเด้อจะลงแล้วค่ะบ่เลทแล้วมื้อนี้เอาเต็มแล้วย่าเต็มชั่วโมงแล้วพอหามันยะเนาะไลฟ์เพ้อไว้ไหม <laughs> เพ้อไว้หามื้ออื่นยะอืมพระอาจารย์ทำวัดเย็นแล้ว จะไปหาพระอาจารย์แล้วบัดนี้สิเอา เอฟ ซี ปิด ปิดชาร์จไฟก็ดอก ไฟบ่เข้าคันปิดนั่นแป๊บเดียวก็เต็มปิดชาร์จนี่โบกมือได้เลยจ้าโบกมือให้หน่อยนะคะ จะลงแล้วจ้า จะลงแล้วจ้า ขอบคุณมากๆเดี๋ยวกดไฮไลท์ไว้ก่อน กดไฮไลท์